สวัสดีครับผม มาพอกันอีกตอนเช้านะครับ กับคลิปนี้ กับเกษตรอินดี้ตาดีไร่ตะวันนะครับ นี่15พี่น้องครับ เขามาเบิ่งการแก้ปัญหา นี่ครับ ใบหงิกใบงอครับ เริ่มเข้ามาในสวนแล้วครับ ก็เน้นมา ทำความเข้าใจกับบวก ใบหงิกใบงอเลยครับ อันนี้คืออาการ ขั้นที่สองนะครับ โรคใบหงิกใบงอเกิดจากพวกแมลงครับแมลง พวกเพลี้ยไฟไรแดงหรือแมลงปากดูดทั้งหลายนะครับนะ การแก้ไข ทางสวนห้องมี คำแนะนำนะครับ อันนี้บ่เป็น วิชาการนะครับเนี่ยอันนี้เป็นจากประสบการณ์ มาบอกให้พี่น้องฟังนะครับ เพื่อผู้ใดสนใจ ก็ อยากทดลองใส่นะครับลองทำเบิ่งครับแก้ไขปัญหา ถ้ามันเกิดกับสวนพริกครับ ครับเมื่อมัน เกิดมาแล้วครับ ใบหงิกใบงอนะครับ พอหนักๆเข้า ใบนี้จะร่วงหมดครับคืออาการหนักคือใบ ของพริกนี่จะร่วงหมดเลยครับ ร่วงหอดดอกครับ วิธีแก้ ของเราคือ นี่ครับ ขั้นแรกครับ หลูดใบกิ่งออกหมดเลยครับ เอาใบออกกิ่งหมด ครับ ทุกกิ่งเลย ไม่ต้องเสียดายครับ เราจะได้ฉีดยาง่ายๆครับ ทำแบบนี้แล้วครับหลังจากนั้นก็ ฉีดยาครับ ยาเนี่ยจะมี ยา กำจัด เพลี้ยไฟไรแดงนะครับ กับยา ป้องกันหรือคุมไข่นะครับ ฉีดครับ อาทิตย์ละครั้งครับประมาณ3 อาทิตย์ จะหายไปครับ พวกใบหงิกใบงอ อันนี้ก็จะเริ่ม แทงยอดใหม่นะครับ แทงยอดใหม่ หลังจากนั้นเราก็คันหายแล้วก็คือหยุดครับบ่ได้ใส่อีก นอกจากเราจะพออีกเรายังใส่อีกครับ อัตราการใส่ยาก็คือใส่ตามฉลากที่อยู่ใน ขวดยานะครับ นี่เริ่มมี หลายแล้วครับทั้งฝั่งทั้งหมดก็คือจะเริ่มทำการ นี่ครับ แม้สิต้นใหญ่แล้วก็เราก็เฮ็ดคือกันครับเฮ็ดคือกันหมดเป็นการทำสาวไปในตัวครับ การทำสาวไปในตัว การเราเอาใบออก การหนึ่งก็ เรารักษาง่ายครับ ฉีดง่ายฉีดยาง่ายครับ การทำสาวไปในตัวครับ รักษาก็ง่ายครับ ฉีดยาก็ง่ายครับเราเฮ็ดแบบ ต้นก็สมบูรณ์ขึ้นครับบ่มีแขนงมา ดูดอาหาร ช่วยครับ รักษาแล้วฉีดยาก็ง่ายครับฉีดขึ้นบน ฉีดลงข้างล่างบ่เปลืองยาพร้อมครับ ถ้าแบบนี้ครับพวกแมลงจะมาลี้อยู่ข้างหลังนะครับมา ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังฉีดบ่ถูกครับ ตายบ่หมดครับ แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาก็คือ แมลงเกิดอีกได้ครับ จะตายบ่หมดก็ แมลงมารบกวนอีกว่ามัน มีวัง หลบซ่อนนะครับ เราต้องทำความสะอาดออกแบบนี้ครับ เสียเวลาแน่ครับแต่ว่าก็ได้ผลดีครับ พวกแมลงจะลดลงหรือ พวกที่มารบกวนนะครับมันจะ ลดลง ทำให้พริกเรา สมบูรณ์แล้วก็ได้ผลดีครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็พา ท่านนะครับ สนใจเกี่ยวกับพริกกะ นี่มาเบิ่ง มาแนะนำในการ ป้องกันรักษา โรคใบหงิกใบงอนะครับ แมลงนี่แหละครับตัวสำคัญ พวก ทำลายพืชผักในสวนเรา นี่นะครับ ตัวอย่างที่เบิ่งไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเบิ่ง ว่าสิได้ผลดีส่ำใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ